เก้าน่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขสุคนสุหมองสุบอนพบเพาะกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แล้วก็หมากลงเด้อ ไปว่าเอาไปกล่องพร้อมเด้อวันละเมื่อ ลงอะไรก็เฮ้ย
แม่แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยแม่แม่ปู่กี่น้อยเพิ่น
ไปก็ไปไปไปยา
นอนซั่นบ่เดี๋ยวนี้
ลงมาพี่น้อง
เรียกว่าบ่บอกเด้อ
หมู่เว้านำก็นอนซั่นบ่ ห่วย
นอนอยู่นะเขาอยากนอน
นอน เมื่อลูกไปวิ่ง
มันน่ะนอน
นอนเหรอ ลูกหนูวิ่ง
ป้าเพิ่นลงมาจอบป้าพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นเมื่อย เพิ่นเมื่อยเพิ่น อันน่ะ
ไปหลังลูกก็
บ่คำดีกวนเขากองไฟ แม่ใหญ่แม่เฒ่าเพิ่นนั่งเคี่ยวหมาก <laughs> เพิ่นลงมาจอบป้าพี่น้องเอ้ย
ว่าออกมา
ไอ้แบงเอาไปล้างก่อนอือ ป้าเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็เจอเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย
พ่อ
มีหยังเขาเทียมเพิ่นเนาะแม่น้องแทนเลยบ่ได้ถ่ายเพราะว่า
วันจันทร์น่ะ
น้องแทนเพิ่นก็
ยังแล่นขึ้นมานำส่องหา
อันบ่เลยบ่ได้มาได้ยินแต่เสียงพี่น้องเอ้ย
นี่ว่า
แม่น้องแทนก็
ว่า
เพิ่นหายอิหยังเลยแบบเจ้าที่เจ้าทางแบบที่เฮาบ่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องแบงค์
นางคันเราบ่อยากลง
บอกมันก็
น้องแบงค์กับน้องแทน
ก็บอก ว่าว่าทุกคนคอยไปลงเนาะก็บอกว่า
เพิ่นเมื่อยเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่างมาแต่ผู้ ย่างมาแต่เฮือนป้าเซนมาเพิ่นไปแกะเสือฮ้อนเด้เสือสองตัวสามตัวฮ้อนฮ้อนเพิ่นว่าก็วีอันมาวาบวาบวาบแล้วก็ย่างแงงมาเพิ่นมาเมื่อยว่าซะ เมื่อคืนนี้มีแนวเขาเทียมเพิ่นพี่น้องเอ้ย แบบ เพิ่นเฮ็ดบ่ถูกทางอิหยังแหละ
คนไผ
แบบแต่ว่าบ่แม่น
คนนั้นอยู่ในใจกับมันมาหา
อันนี้ดอกเอ้ยน้องนี่แหละแบบดุดน้องดุดหยังแหละบ่เคาะบ่บอกเพิ่นหั้นนะแหละมีแนวเขาเทียมเพิ่นแหละให้ไปเคาะไปบอกเพิ่นหั้นนะพี่น้อง
เอา บก เนาะ
เขาเฮ็ดกับเขากับมาเครื่องของโลด
ว่า
เขาบ่ได้เคยเลี้ยงเขาจึงถวาย
อืม
เคยเฮ็ด
เขา เคยเฮ็ดอีนางมันบ่เฮ็ดติล่ะ
เคยเฮ็ดเคย เคยเฮ็ดเคยบ่เฮ็ด
อืม กันยังบ่ทันได้มีผู้ไปถวายเพิ่นซำได้เดี๋ยวนี้บ่มีคน
น่ะยังเฮ็ดละเลย
อืม ยังบ่มีผู้ไปแก่เด้
ป้าเพิ่นนอนพี่น้องเพิ่นเมื่อย
พอบางยมมันก็ตะกี้กับมันอยู่เฮ็ดอยู่มันเขาทำเด้เดี๋ยว
เราเคยทำยอดบ่
เอาเหือเฮ็ด
เราเคยทำยอดบ่
อืม อืม
บ่ชวนด้วยค่ะ
ชวนกันมันจักมันไปไสกันบ่ได้บอกมัน
อยู่ในเฮือนนี่แต่ว่า
มาใช้ก็แกล้งมันก็ เพาะแบบยัง
แป้งไปเคาะไปบอกเลย
แม่นหั้นแหละแบบตาเฮาบ่เห็นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
เว้าบ่ได้ใด
เขามาว่าฉันเลี้ยงก็รู้ไปเคาะตะก้อนน่ะนะ
แบบของตาเฮาบ่เห็นนี่นะ ป้าเพิ่นเมื่อยพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็เจอเหตุการณ์บ่คาดคิด
คันว่าโอ้ยอืม คันดีคันเช้าก็เว้าไปแล้ว
มีแนวเข้าสิงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นหายเพิ่นวุ่นวายอยู่ เพิ่นก็เลยแม่น้องแทนเลยบ่ได้ถ่าย เอฟ ซี เบิ่งเนาะเมื่อคืนนี่ ว่า เพิ่นเมื่อยเพิ่นนอน
มาแห้งมาเป็นอะไร
มีแต่ผู้นี้แล้วเที่ยวไปอยู่มื้อละสองเทื่อก็ไป
คือว่าหุบมาอ่ะหุบหุบมาไงแต่
ผู้มาแต่พุ่นบ่โอ้ยมาแต่เฮิงแล้ว เฮียนย่างอยู่
เรา
มา
เราใครอีหลีบ่
จักแล้วว่าไข้กว่าเก่าอยู่เดี๋ยวนี้นะ ได้ยินแต่แต่อีเขียนว่าว่าไข้กว่าเก่าตัวเราย่างไปอันจุนจุจิจิ
ครบมือก็ได้บอก
มันบ่มาก็ได้พี่เว้ยลูกบ่มีเขาวเพิ่นไปเอาอันนี้จะเรียกจันมาแล้วดอก
เอานี่
พวกที่เขาถ่ายคลิปเขาเอาเขามาให้สองศอกสามศอกเป็นสองศอกสาร
เออไผไผแม่ใหญ่เอามาให้นะ
ไอ้ไก่
เออ
ไผแล้วอันผู้อัน
ป้าหอป้าบักงัดบังเอิญเนาะเขามาละทั้งเนี้ยทั้งน่ะจองเขาน่ะ
อันนั้นผู้ผู้ละถ่ายคลิปอยู่กับคุณชื่อว่าแนวใด
ใคร
ไอ้ไก่
อ๋อ
แล้วก็เอ้ยนะป้ากับนาง
อื
นาง
ม
เบิ้ลละ
ข้าวสารจักสอบแม่ใหญ่
สองศอก
แหน่ก็กุ้มเฮิงอยู่ดอก
เครื่องนุ่งของถือ
แม่นและกุ้มคันบ่คายนำ
ก่อนจะก่อน โอ้ สกมือได้สองคนสมัย
มี ผาแพร่ก็หลายอยู่
มีแต่ข้าวสารสิขายอยู่บ่แม่เฒ่า
ตะกี้แต่ บอกไผอันผู้บอนลูกเจ้าไปอยู่นั่นน่ะ
โอ้
หกนี่
มาแล้วไป
อืมฮิปนั่นแหละเอามา
บ่ฮิบ่
บ่ผู้ฮีบเราบ่ได้เอามาบ่แม่
เอามากับผู้นั่นแหละเอามา
ฮิปแล้วเอามา
อืมแต่กับยายมีอืมพระเจ้าเอาไปให้นะยายมีแน่พระเจ้า
อืม
ปอนมันเอาปอนมันปอนมัน
มาเซ็นเอาแล้วแล้วพระเจ้าก็
เอาเนี่ยปอนมันเอาใช้มือมันน่ะ
ไปเฮ็ดไปนั่นแล้วก็มา
ใช้มือปอนทำน่ะปอนให้มันเด้อเอาปอนให้มัน
ก็มาให้บัดนี้ กับยายมีแน่ยายแพงแน่
ปอนให้มันเนี่ย
เพิ่นเมื่อยเพิ่นร้อนเพิ่นลนพี่น้องเอ้ยเพิ่นออกร้อนออกลน
พระเจ้าก็เอาข้าวสารผาแพร่มาให้ ที่ว่าเงินค้ำน่ะบ่ทันได้
ตอนนี้ก็เอื้อยเพิ่นไปเอาหมอมาอยู่พี่น้องหมอลำหมอนี่แหละเฮาบ้าน
มันก็ว่าแล้วมันเขาก็หายแล้ว
บ้านเฮา
อืมเขาก็สิให้อยู่ดอกบ่ทันได้
แบบของตาเฮาบ่เห็นนะพี่น้องว่าแนวใด
กินเยอะ
หมู่มาหลินนำผัดนอนแบบ
ก็ อันนั้น ผู้หนึ่งเฮ็ดเฮ็ดผู้หนึ่งเพิ่นมาเฮ็ดผู้หนึ่งนี่นะ
ส่วนส่วนเอาเอาปอนปอนมันเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้
นอนเรื่องใด
เพราะว่าผู้หนึ่งผัดคนที่เฮ็ดดุดน้องดุดหยังเพิ่นว่าเพิ่น
เฮ็ด หนาถิ่มเว้ย
เข้าถ้ำหั้นนะพี่น้องเข้าถ้ำย้อน
บ่ฟัง
อย่าถิ่มมือเอาเห็ด
เข้าถ้ำหั้นนะ
ยัง
แบบเก่าอย่า
ถือศีล
อิหยัง
ถิ่มเด้อ
ถือศีล
แม่นแม่นเทินพ่อก้อนหมู่เลย
อย่าถิ่มอย่าถิ่ม เอาน่าอย่าทำอย่าถิ่มบวกว่ะ
หมุนมามับมับเป็นกัน
เบิ้งไอ้สิเบิ้งนี่สักเลย
อืม
ก่อนเจ้าสิลงมาหน่อยเดียวหนึ่งแม่เฒ่าเห็นเจ้าขี่ลงมาแล้วก็ฮ้อนวับๆแล้วก็มานอนนี่นะ
มามาก็เห็นนอนตั้งให้เขาเลย
ก็แนวนั้นแหละก็ยังว่าเราอะฮ้อนเด้มื้อเราก็ย่างแงกๆๆๆมาฮ้อนเนาะสู่เราฮึเฮาคือบ่ได้ฮ้อนว่าป้าว่าเฮาคือเย็นๆเราว่าฮ้อนเราว่า
ห้ามเอาน้ำมาแน่ห้าม
หำเอ้ยเอาน้ำมาให้แม่ใหญ่แหน่
นั่นนะขวดน้ำนะนี่นี่อีกหน่อยที่ทอน
เอาไว้
เอามา
เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยหมู่แม่เฒ่าเพิ่นเอาหมู่มาแซวๆเพิ่นนอนหลับเฉย <laughs> หลับแล้วเพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นเมื่อยเพิ่นอันนั้นแหละพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยหมอหมอมาเพิ่นสิว่าแนวใด
ผู้ตายเป็นพี่นี้เป็นเพิ่นแล้วก็มาวนมาเวียนอยู่ตลอด
ไปไปเด้อคุดเขาอีงอนนะ
ไปเด้แม่ใหญ่ว่าแม่ใหญ่บ่รู้เมื่อแม่ใหญ่ว่าสิไปตั้งแต่ประมาณตีสามตีสี่
อืม
ใช้แน่ไปน้ำมันนะ
พู้นจ้ะ
ไปกับบักเตื้อยแต่ว่าจักไผแล้วบ่จัก
ไปกับ
เออ
รถเขาบักเตื้อยไปเอารถเขาบักเตื้อย เกี่ยวกับสมน่ะ
อืม
พู้
ไว้อยู่แล้วเขาทำอะไรเขาเขาก็มาเลยแล้วป้านี่
ลูกชาย
มาแล้วแล้ว
มัน
มาแล้วของยังบ่ฮอดดอก
อืมมันฮอด
อืม
เอ้ยน้องมาจอบมานั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาพังมานำกัน ระวังไก่ตอดมือเด้อล่ะ อ้าแม่เฒ่าจะฮู้พ่อบักหำบ่
น้องเขาอีนายอันนี้แต่ว่าแม่เอิ้นน่ะแต่ว่า
เออ
โอ้ย
เนี่ย
น้องอยากลงหำแม่ใหญ่เพิ่นมาเพิ่นถามหาเพิ่นถามหาพ่อพ่อน้องแทนเพิ่นว่าพ่ออันนี้ไปทางใดเมื่อ
หยัง
แพทย์นะแพทย์นะ
บ้าน เออ
อืม
เจ้าก็เห็น เจ้าก็เห็นแต่เฮิงเลย
โอ้ เห็นได้สิได้สิยา
อืม
มาเที่ยวเมื่อหาเงินแม่เอิ้นนี่สิ
อ้าว แก้วก็มาแล้วฮะเว้ยแก้วมาแล้วลูก
ลูกเช้ามาแล้วนะ
ป้าเอ้ย
เห็นบอก
เดี๋ยวโพมาแล้ว
ไอ้พ่อมาแล้วพุ่นลุกขึ้นนะแม่ หมู่มาลินน้ำผัดชีนอน
<laughs> เพิ่นอยากนอนแห้งพี่น้องเอ้ย
เป็นหิวนอน
หิวนอนหิวอยู่หิวนอน
กลางคืนเที่ยวบ่
ลุกขึ้น
อ้าวลูกสาวมาแล้วลูกแล้วพี่น้อง
นั่นเขามาแล้วนั่น
แก้วเอ้ยมาหาแม่ใหญ่นี่แก้ว
โอ้ย่างหันละบาดนี่ โอ้ย
อาโธ่มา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 อีลอย
บาดทุกคนได้นุ่งเครื่องงามแท้น่ะ
โอ้
อีลอย
เพราะ
มาพี่
มาพี่ลูก
คือได้นุ่งเครื่องงามตายแท้
เข้าไปนะ มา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 เลยลูก
มาจะมาขอไปอ่านเนี่ย
หลานสาวมาลูกสาวมาลูกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมาสองคนนี่เอื้อย
จักอยู่นะได้กินนะได้อีโพก็ได้
หยิบได้
บ่มีขึ้นมาเล่นโอ้ย
มาอยู่สั้น
แต่แม่มันเรียกหลาย
มึงเฮ็ดอิหยังกูสิถามมึง
ที่เอ็ดยังมันก็ฮบเข้ามาแต่นา
เอออยู่หยังอะนะเฮ็ดอิหยังอยู่
อ่ะอ่ะ
กูมักแตงมักเต้า
บ่เฮ็ดทานบ่
เออ ไม่เอา ใช่เนี่ยบอกเป็นได้ไหน
ใครได้ของกระลูก
นั่นก็ดูบัดคืน
เมื่อย
ยังเป็นบ้าอยู่อันเด็ก
ย่างมาแต่พวกก็เมื่อยละลาย
ยังเป็นบ้าไอ้นี่นะนะ
คืนก็จักแม่นอิหยัง
กูก็ไปผูกแขนอีบูก็ตาตี้มาบริกินของเขาของเขา
อ้าว
ถ้าข่อยบ่มีอีหยังกินได้เดี๋ยวจะเสียบนี่นะ
กระลุกกระโลนให้บอกว่ามาชม
เอ้ยผู้สาว
เออพวกมันหมอ
ผู้สาวฮียาว
โถ่
มาพี่
บ่เอาให้น้องนะ
ถอดออกแน่หมวกนะ
เอ้าเอาเอาเอา
บ่เอา
เอ้า
อีร้อยขึ้นมานอนบ่แก้วเอ้ย
คือไปกินน้ำแม่
เขา
มานเข้าอยู่บ่
โพดไป นั่งกินน้ำแม่ใหญ่ไว้
น่ะ
เมื่อไอ้อุ้มขึ้นมา
อยากอายเขานี่แม่
วัดเสือไว้วัดเสือ
เขาบ่ได้อยากอายเขา บ่เคยได้หลายจักเทื่อเขาเพิ่นน่ะ หน้าน้อยคือว่านี่แหละ
มาถูกผู้สาว
กินหยัง
ตีดากเด้
หึ กินหยัง
หลานสาวเพิ่นขึ้นมาและลูกมาโคงมาเคงพี่น้องลูกสาวเพิ่นขึ้นมา ลูกมาโคงมาเคง
พ่อมันก็ยาเที่ยวหรือพ่อ
ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้อง
พ่อมึงไปเที่ยวเยอะ
ไปตลาดนะมือนี้อันอันโทยกเลิกกูก็บ่ได้สั่งปิ้งไก่
คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้องลาแล้วเด้อบ๊ายบาย